ทำนายศึกลูกหนังกับ Sportzone ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2567 6 คู่สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ครอบครัวเดียวกับเรากดจิ้มหน้าลิงก์โปรไฟล์ได้เลย เริ่มกันที่คู่แรกศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันเตะเวลาตี 3ปัจจุบันเวสต์แฮมอยู่อันดับ 14 ในตารางแข่ง 14 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 7 ส่วนวูฟแฮมตันอยู่อันดับ 19 แข่ง 14 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 9 Head to Head 5นัดหลังสุดคู่นี้เจอกันเวสต์แฮมชนะไป 3วูฟแฮมตันชนะไป 2 เกมล่าสุดเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้ไป 1-2 คู่นี้ขอเชียร์ที่เวสต์แฮมชนะ 2-1 คู่ต่อมาศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมอนซาเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่เตะเวลาตี 2:45 ปัจจุบันมอนซาอยู่อันดับ 19 ในตารางแข่ง 14 ชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 6 ส่วนอูดิเนเซ่อยู่อันดับ 10 แข่ง 14 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 7 Head to Head 5นัดหลังสุดคู่นี้เจอกันมอนซาชนะไป 1 เสมอ 3 อูดิเนเซ่ชนะไป 1 เกมล่าสุดอูดิเนเซ่เปิดบ้านเสมอไป 0-0 คู่นี้ขอเชียร์ที่อูดิเนเซ่ชนะ 1-0 คู่ต่อมาศึกลาลิกาสเปนเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนเตะเวลาตี 3ปัจจุบันเกตาเฟ่อยู่อันดับ 17 ในตารางแข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 ส่วนเอสปันยอนอยู่อันดับ 18 แข่ง 14 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 9 Head to Head 5นัดหลังสุดคู่นี้เจอกันเกตาเฟ่ชนะไป 2 เอสปันยอนชนะไป 3 เกมล่าสุดเอสปันยอนเปิดบ้านแพ้ไป 0-1 คู่นี้ขอเชียร์ที่เกตาเฟ่ชนะ 2-0 คู่ต่อมาศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกอามาดอล่าเปิดบ้านเจอกับอารัวกาเตะเวลาตี 35 ปัจจุบันอามาดอล่าอยู่อันดับ 16 ในตารางแข่ง 12 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 ส่วนอารัวกาอยู่อันดับ 18 แข่ง 12 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 8 Head to Head 2นัดหลังสุดคู่นี้เจอกันอามาดอล่ายังไม่เคยชนะเสมอ 1 อารัวกาชนะไป 1 เกมล่าสุดอารัวกาเปิดบ้านเสมอไป 0-0 คู่นี้ขอเชียร์ที่อามาดาร่าชนะ 1-0 คู่ต่อมาศึกตุรกีซูเปอร์ลีกกาเซียนเทปเปิดบ้านเจอกับลิเซตปอร์เตะเวลาเที่ยงคืนปัจจุบันกาเซียนเทปอยู่อันดับ 14 ในตารางแข่ง 13 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ส่วนลิเซตปอร์อยู่อันดับ 9 แข่ง 13 ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 6 Head to Head 5นัดหลังสุดคู่นี้เจอกันกาเซียนเทปชนะไป 3ลิเซตปอร์ชนะไป 2 เกมล่าสุดลิเซตปอร์เปิดบ้านชนะไป 3-1 คู่นี้ขอเชียร์ที่กาเซียนเทปชนะ 2-0 คู่สุดท้ายวันนี้ศึกโปแลนด์ดิวิชั่น 1 โคโรนาเปิดบ้านเจอกับโปกอนเตะเวลาตี 1ปัจจุบันโคโรนาอยู่อันดับ 16 ในตารางแข่ง 17 ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 8 ส่วนโปกอนอยู่อันดับ 8 แข่ง 17 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 7 Head to Head 5นัดหลังสุดคู่นี้เจอโคโรนายังไม่เคยชนะเสมอ 2 โปกอนชนะไป 3 เกมล่าสุดโปกอนเปิดบ้านชนะไป 3-0 คู่นี้ขอเชียร์ที่โปกอนชนะ 1-0